สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกวันในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับนานาสาระกับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ผมก็จะนำข้อมูลล่าสุดของน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นมาสรุปรายงานให้ท่านได้รับทราบดังนี้นะครับ ข้อมูลล่าสุดจากการประสานงานกับทางด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเขื่อนอุบลรัตน์ล่าสุดวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายนเวลา สิบหกนาฬิกาบ่ายสี่โมงที่ผ่านมาครับเขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำหนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ของความจุอ่าง เมื่อวานนี้มีน้ำหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของความจุอ่างนะครับสรุประดับน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือปัจจุบันก็มีน้ำหนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ของความจุอ่างดังกล่าวครับ เมื่อวานนี้ครับเขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำไหลเข้าอ่าง สิบสี่ล้านหกแสนสองหมื่นลูกบาศก์เมตรครับเหนือเขื่อนคือแถวจังหวัดเลยแถวจังหวัดหนองบัวลำพูชัยภูมิก็ยังมีฝนตกอยู่บ้างนะครับซึ่งก็ ระดับน้ำนะครับก็ถือได้ว่ายังดีครับลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ครับการระบายน้ำออก จากเขื่อนอุบลรัตน์ก็เป็นไปตามมติของคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เฉพาะกิจของจังหวัดขอนแก่นและก็คณะกรรมการลุ่มน้ำชีนะครับระบายน้ำออกที่เขื่อนอุบลรัตน์ยี่สิบห้าล้านหนึ่งหมื่นลูกบาศก์เมตรครับโดยเมื่อวานซืนนี้ก็ระบายน้ำออก ยี่สิบห้าล้านสามหมื่นลูกบาศก์เมตรครับโดยเป็นการระบายน้ำผ่านอาคารระบายน้ำล้นสปิลเวย์นะครับสองประตูครับแล้วก็ระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกนะครับรวมแล้วสองทางนะครับ ทางด้านการพยากรณ์อากาศครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้พยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้คือวันพฤหัสบดีที่สองพฤศจิกายนว่าจังหวัดขอนแก่นและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนจะมีหมอกในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากก็ทางตอนล่างของภาคนะครับนี่ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ทุกวันครับระหว่างนี้ผมก็จะรายงานสรุปความเคลื่อนไหวของระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นให้ท่านได้รับทราบกันจนกว่าระดับน้ำจะเป็นปกติสนใจก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ